สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Easy More by Athlons นะครับ คลิปนี้ทำมาเพื่อเอาใจเพื่อนๆ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์บน Shopee โดยเฉพาะเลยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเคยทราบกันก็คือ Shopee ได้ launch โปรแกรม Shopee Social Partner ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่สุดของ Affiliate นะครับ เพราะว่าหลังจาก สิบห้า ธันวาที่ผ่านมาก็คือจะใช้การสร้างลิงก์ที่เป็น Affiliate โดยเราจะได้ค่าคอมมิชชั่น เมื่อลูกค้าได้กดสั่งผ่านลิงก์นั้น แล้วก็รับสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อย่าเพิ่งใช้ลิงก์นี้เพื่อไปโพสต์ตามโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ มันมีอีกวิธีการหนึ่งซึ่งทำให้เราสามารถแท็กได้มากกว่าเดิมที่ Shopee เสนอให้เรานะครับ ในที่นี้ก็คือ Bitly นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงทราบกันนะฮะว่า Bitly คืออะไรก็คือเป็นพวก Shorten ยู อาร์ แอล นะครับทำให้ ยู อาร์ แอล ที่เป็นลิงก์ เอช ที ที พี เนี่ยมันสั้นลงแล้วก็สามารถ track ว่าใครเข้ามากี่คนเข้ามาเวลาเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะในกรณียกตัวอย่างของ Shop Shopee นี่เป็นลิงก์สินค้านะ เอช ดี เอ็ม ไอ Capture Card นะฮะ ลิงก์ Affiliate จริงๆ คืออันนี้นะครับนะครับที่เป็น เอช ที ที พี เอส สแลช Shopee นะฮะส่วนลิงก์ที่เป็น Bitly Shorten ยู อาร์ แอล คือ Bitly slash อันนี้นะฮะ จริงๆแล้วปลายทางมันก็คือเป็นสินค้าที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Capture Card นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันนี้นะฮะเป็นเป็นคลิปวิดีโอนะครับ การรีวิว เอช ดี เอ็ม ไอ หรือวิดีโอ Capture Card ของแอดมินนะครับ กดเข้าไปนะฮะ รอสักครู่อ่าซึ่งใน description ก็จะแทรกนะครับว่าถ้าต้องการสั่งซื้อคือก็คือให้กดที่ลิงก์ไป ให้เพื่อนๆดู สอง ลิงก์นะครับ อันนี้ลิงก์ Bitly อันที่ สอง อันนี้ลิงก์ที่เป็น Affiliate ของ Shopee โดยตรงนะครับ ลองกดที่ลิงก์แรกนะครับ กดไปครับ มันก็จะพาเราไปที่หน้าสินค้าอันนี้นะครับ นี่ฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ Capture Card อันนี้นะครับ โอเค แล้วเรากลับไปดูที่หน้านี้นะฮะ ที่เป็นล็อกอินของ Shopee Social Partner นะฮะ ดูกดที่รายงานผลครับ ปึ๊บ อ่า เป็นไงครับ มันรายงานวันที่ สิบเก้า มกราคมถึง ยี่สิบห้า นะฮะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ นั่นหมายความว่ามันจะรายงานผลล่าช้าไป สอง วันนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือผลล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นไอ้ที่เรากดอันเนี้ยมันไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับ ว่ามีใครกดมาหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวมาดูอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาดูไอ้เจ้าคลิปรีวิวที่อยู่บน YouTube ของแอดมินฮะ ลองกดที่ลิงก์ Bitly นะครับ กดไปครับ อ่า จะสังเกตว่าสุดท้ายแล้วปลายทางก็มาที่สินค้าตัวนี้เหมือนกันนะครับ แต่มาดูกันครับว่าสิ่งที่ไม่เหมือน อันนี้สิ่งที่เหมือนก็คือแม้ว่าเราจะกด refresh นะฮะ มันไม่ขึ้นมาอยู่แล้วครับ เพราะว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มันแสดงล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า นะฮะ ในหน้าของรายงานผลที่เป็น Shopee Social Partner ไม่ขึ้นนะฮะ แต่เรามาดูที่ Bitly นะครับ สังเกตมันเป็นหนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะกด refresh นะครับ รอสักครู่นะครับ อ่า เป็นสองแล้วนะครับ แล้วก็นี่ฮะ เห็นเลยนะครับ สิบเอ็ด เอ เอ็ม Jan อันนี้มันเป็นวันที่ที่เวลาที่ไม่ได้ปรับไว้ แต่ก็คืออันนี้แหละฮะ เป็นลิงก์ที่ที่กดเข้ามาเมื่อกี้นี้เราสามารถรู้ได้เลยนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเนี่ย อันนี้ก็คือที่แอดมินกดให้ดูตรงนี้ เราสามารถรู้ได้เลยว่ามีคนกดเข้ามาแล้ว ยอดก็จากหนึ่งก็จะเพิ่มเป็นสองนะครับ ด้วย Bitly ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราได้ประโยชน์สองต่อก็คือต่อแรกก็คือมันไปหาที่สินค้าเราแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าทำลิงก์จากโปรแกรม Shopee Social Partner นะครับ อันที่สองก็คือเราได้ tracking หรือได้ดูการได้ดู traffic ของคนที่กดมาด้วยนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวจะมาสอนทำลิงก์กันนะครับ ในกรณีนี้แอดมินจะทำลิงก์สำหรับสินค้าที่เป็นแบตเตอรี่กิฟต์ สองร้อย ดี นะฮะ จริงๆมันสินค้ามันหมดไปแล้วแหละ ที่หน้าการแก้ไขของ description ของวิดีโออันนี้นะฮะ ก็ค้างไว้ที่ลิงก์ ก็ไปที่ Social Partner นะครับ หน้านี้ค้างไว้ก่อน อย่าลืมนะครับ ไปเข้าที่ shopee dot co dot th แล้วก็ slash login ของเราก็คือจะเป็นหน้าสินค้านะครับ แล้วก็กดไปเพื่อ search นะฮะ แบตเตอรี่กิฟต์ สองร้อย ดี นะครับ แอดมิน ขายอยู่อันนี้ฮะ อันนี้คลิกเข้าไปนะฮะ ให้ ยู อาร์ แอล ต้องอยู่ในลักษณะ shopee dot co dot th แล้วก็ slash คำอธิบายนะฮะ นี่เลยนะครับ ก็คลิกไปแล้วก็กด copy นะครับ Ctrl C นะครับ แล้วกลับไปที่หน้า Shopee Social Partner อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปคลิกที่แท็บสร้าง Affiliate Link นะครับ Affiliate ก็คือเป็นการสร้างเพื่อให้คนกดแล้วก็จะได้รับทราบว่ามีคนกดเข้ามาแล้วก็เมื่อสั่งซื้อเสร็จเราก็จะได้ค่าคอมนะครับ อันนี้นะฮะดูสังเกตดูมันก็จะดึงมาก็คือ user add-on นะครับ ยู อาร์ แอล link อันนี้มันแสดง default เป็นเป็นร้านเราเราเปลี่ยน ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ Ctrl V ของสินค้าเมื่อกี้นี้แล้วกด generate นะครับ รอสักครู่อ่าสร้างลิงก์สำเร็จนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามี full กับ short แนะนำให้ใช้ full นะครับ เพราะว่า short เราเราไปสร้างด้วย Bitly อยู่แล้วนะ Copy นะครับ Copy ถ้าเป็นปกติเพื่อนๆ เอาลิงก์นี้ไปโพสต์ที่ Facebook โพสต์ที่ Instagram หรือโพสต์ที่ Social Network อะไรก็แล้วแต่ YouTube ได้หมดเลย แล้วคนคลิกมาก็จะได้ค่าคอมถ้าสั่งซื้อสำเร็จนะฮะ แต่อย่าเพิ่งทำตรงนั้นฮะ ก็ไปที่ Bitly นะครับ ถ้าไม่มีก็คือสมัครเลยนะครับ ฟรี Create นะครับ คลิกที่ Create มันก็จะขึ้นให้เราวางลิงก์นะฮะ ยู อาร์ แอล ในที่นี้ก็คือเราก็เอาลิงก์ที่เป็น Affiliate จาก Shopee มานะครับ วางไป เดี๋ยวรอสักครู่นะครับปึ๊บ มันก็จะขึ้น title ให้นิดนึง Shopee แล้วก็ใส่ว่าอะไร แบตเตอรี่กิฟนะครับ สองร้อย ดี นะครับ แล้วก็กด save นะฮะปึ๊บ อ่า อันนี้ นี่ฮะ มันจะขึ้นด้านบนสุด อันนี้คือลิงก์ Affiliate ของ Shopee นะฮะ เราใช้ลิงก์อันนี้ฮะ Bitly แล้วก็ Copy ไปนะครับ เอาไปใช้ ไปเข้าที่ description ที่เราเตรียมไว้สำหรับคลิปรีวิว สองร้อย ดี นะฮะ เราก็บอกไปว่า YouTube เป็นช่องทางการรีวิวสินค้าไม่รับสั่งซื้อสนใจสั่งซื้อได้ทาง Shopee ตามลิงก์ด้านล่าง นี่ก็คือลิงก์อันนี้นะครับ แล้วก็กด save นะครับ อันนี้แอดมินจะทำให้ดูจะไปที่ Facebook หรือ โซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆได้ตามสะดวกเลยนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเป็น YouTube ของแอดมินนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูนะครับ ดูวิดีโอนะครับ ขอ pause ไปนะครับ pause อ่าแล้วก็ไปดู อันนี้ฮะก็บอกว่ามีเงินซื้อไม่ได้เพราะว่าหมดแล้วเดี๋ยวเราคลิกลิงก์อันนี้ฮะ ปึ๊บนะครับ ดูซิมันจะไปหน้าที่สินค้าไหม นะครับ โอเคมันไปหน้าที่สินค้าจริงๆนะฮะไปไปหน้าที่สินค้า เรากลับไปดูที่อันนี้ฮะที่ Bitly สังเกตนะครับเราเพิ่งสร้างมันจะเป็นศูนย์คลิกนะฮะ กด refresh นะครับ นี่ฮะหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้เลยโด่งๆเลยนะครับเวลาอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตรงในลักษณะที่เป็น จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะฮะไม่เป็นไรคืออันนี้ แต่กลับไปดูที่ Shopee Social Partner นะครับเรายังไม่รู้เลยนะครับไม่ real time เลยเพราะว่ามัน มันแสดงล่าสุดวันที่ยี่สิบห้าวันนี้เป็นที่ยี่สิบเจ็ดก็คือ track ไม่ได้เลยนะครับจะบอกว่ามีคำสั่งซื้อมาหนึ่งแอดมินยังไม่รู้เลยนะครับว่าสั่งสั่งซื้อสินค้าอะไรยังไงนะฮะ แล้วก็ช่องรายงานช่องตรงนี้มันไม่มีลิงก์ที่เราสร้างไปแล้วโชว์ให้เราดูนะฮะบางทีเราอาจจะสร้างซ้ำก็ได้นะฮะคือเป็นอะไรที่ ที่แย่นะครับคือไม่แน่ใจว่าทางทางโปรแกรมเมอร์เขาลืมใส่มาหรือเปล่าแต่เมื่อทำใน Bitly ตรงนี้ เราเองก็จะเห็นเลยนะฮะเพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่นะครับเราก็เลยอ๋อแบตเตอรี่กิฟต์ สองร้อย ดี มีลิงก์อยู่แล้วนะที่เป็น Affiliate ของ Shopee นะครับ ก็ตามนี้ครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วคงนำไปใช้แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปมีประโยชน์รบกวนช่วยกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ